Welcome on this most perfect evening for a game of football. Conditions are absolutely splendid.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า คู่ระหว่างสุโขทัย เอฟซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้าน เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดแหละครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ
Dance, and you know where you
ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมครับ ห้า นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านเมืองทองครับเอาชนะไปได้
recognizable arenas
สี่ แพ้ หนึ่งครับ โดยหนล่าสุดที่เจอกันก็เป็นทางด้านเมืองทองครับเปิดบ้านถล่มเอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อสอง ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับ คอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
There's the whistle.
ครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้าน เจ้าบ้านครับ จะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน บอลตัดมาเป็นเมืองทองครับได้บุกจากด้านกับขวาพุทธเชษฐ์ พุทธเชษฐ์หักเข้าในมาไม่ถึงโรแบ็ก
Teus.
ไหลออกขวามา
Break here.
บาโจครับ ตรงนี้ไม่ผ่านสวด กรวีทยกขึ้นหน้ามาโรแบ็กโรแบ็กมาคนเดียวแล้วแข่งครับหักเข้าในมา ไม่ถึงครับเสร็จทางด้านอภิเชษฐ์
Get it forward quickly.
บอลหลุดออกข้างไปครับสีโรด พุ่มเร็วมาพิชา เดอซัน พุ่มมาที่สีโรดโอ้โหแล้วสีโรดหนีที่ต้องลงได้สวยแทงต่อมาครับ วานาซารีตรงนี้ <laughs> มีตูซวนซิซูโก้ ไหลมา
Way of trying to make things happen.
สรวิทย์เชื่อมกับทางด้านคคณะ
The further it went, the more attention he attracted.
ไหลออกซ้ายมา กรวิทย์
There was just way too much pressure that he couldn't shoulder.
กรวิทย์เล่นกับทางด้านโรแบ็ก แล้วสุดท้ายยังได้อยู่ครับคคณะเชื่อมมากรวิทย์ไหลออกซ้ายมาสจวตสจวตหักมาตรงกลางโรแบ็ก โรแบ็กโอ้โหแล้วโดนลุมสามแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
Well, the crowd clearly like what they just saw. Some real no-nonsense defending.
เดอร์ซัน แข่งมาตรงนี้ติดทางด้านพิชา อุตกุนอฟไหลออกขวามาพุทธเชษฐ์ เล่นกันด้านโรแบ็ก ย้อนคืนกันมาพิชาอุทา พิชาระวังซัดไกลไม่ผ่านบล็อก ยังเป็นบอลบุกของเมืองทองแต่สุดท้ายพุทธศิลป์จับล้ำหน้าครับ โรแบ็ก ให้มาตรงนี้ไม่แม่น ทัศนพงศ์ ไหลออกขวามาแล้วผู้โดนตัดฟาวครับผู้ตัดสินให้เป็น
Well, you might think
บอลฟาวของสุโขทัย
lightly, it's just a verbal warning.
เรอสั้นหยอดขึ้นหน้ามา
He's got rid of that.
แล้วยังมงเคลียร์ได้ครับบอลของ สริงคานสรวุฒิ ยังเอาตัวรอดได้ครับสริงคาน ไหลออกขวามา ทัศนพงศ์ ยกลอยๆเข้าในตรงนี้
Is there,
ยังมงเคลียร์ก็ได้ครับซิโซโก้ ประวิทย์ ให้มาปุรเชษฐ์ พิชาเล่นกับทางด้านปุรเชษฐ์แล้วแทงออกขวามาโรแบ็กข้างในมีครับโรแบ็กมองมองแล้วยังเปิดไม่ได้ตรงนี้ต้องรอเพื่อนเติมแล้วยกเข้าในมาสรวิทย์ยิงตามน้ำโอ้โหบอลไม่ตรงกรอบ
Just brutal there, that
I have to commend the wing play, but I have to condemn the defending.
โอกาสทักทายตรงนี้ของ เมืองทองครับบอลจากทางด้านกาบขวาครับโรแบ็กเปิดมาแล้วสรวิทย์ผู้วิ่งโฉบมายิงครับ
They mistake
Hoists it forward.
ไหลออกขวามาปุรเชษฐ์ ปุรเชษฐ์ย้อนคืนกลับมาสรวิทย์ คาคณะวนคืนกลับมาพิชา เล่นกันทางด้านคาคณะไหลออกซ้ายมาครับกรวิทย์ กรวิทย์ฝากมาที่สรวิทย์ สรวิทย์แทงออกซ้ายมาสจวตสจวตมองข้างในมีสองคน ยังเปิดไม่ได้สจวตสจวตดึงดึงแล้ว ยังหาเหลี่ยมอยู่ครับย้อนคืนกลับมาสรวิทย์
Gets it away.
สจวตย้อนคืนกลับมาคณะแล้วไหลมาตรงนี้โรแบ็กพลิกพลิกแล้วปั่นเองตรงนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบเลยครับ
Attempt, the wrong outcome.
That's a little unfortunate. He had a lot of people worried then.
And it's played forward. He just whacks it away.
คณะ เล่นกับทางด้านโรแบ็ก ไหลมาที่กรวิทย์ยกขึ้นหน้ามาคคณะโอ้โหแล้วช่องนี้เจอบอลด้วยครับคคณะฝากมาโรแบ็กได้ซัดตรงนี้ <laughs> บอลไม่ผ่านบล็อก อู้ยังขึ้นนำไม่ได้ครับเมืองทอง อู้น่าเสียดายครับจังหวะนี้ครับ
Four points.
ที่ต้องโดวนคืนกลับมาตั้งที่ปุรเชษฐ์ คากนะ ไหลออกขวาปุรเชษฐ์แล้วแทงมาตรงนี้โรแบ็ก โรแบ็กดึงดึงแล้วสรึงขาดครับต้องวนคืนกลับมาตั้งที่ แนวรับครับยกขึ้นหน้ามาสจวตตอกส้นมา คาคณะ ไหลออกขวามาครับปุรเชษฐ์ ปุรเชษฐ์ ย้อนคืนกลับมาที่ซองโด ปุรเชษฐ์วนคืนกลับมาพิชา ที่ตองโด แล้วสุดท้ายยังได้อยู่โอตากุนอฟ ฝากประตูกลางสรวิทย์ คาคณะ คาคณะโอ้โหแล้วยอมแย่บอลได้อยู่ครับคาคณะ สุดท้ายบาโจลงมาช่วยเกมรับได้สวยเลยครับแย่งไปจากคาคณะ
Good to see someone running at the defence like that.
Well, just had too many touches.
ซิโซโก้แล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับเป็นทางด้านสุโขทัยครับยังเสมอกับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ถ้าเพื่อนชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
Doesn't tell the whole story as one side has been significantly better, at least defensively.
ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน เมืองทองครับทีมเยือนชุดสีดำจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง กรวิทย์ กระชากไปจนสุดเส้นหลังตรงนี้ ยังเปิดไม่ได้ครับเสร็จทางด้านอภิชาติ แล้วสรวิทย์ตัดบอลได้ไหลออกซ้ายมา กรวิทย์ ฝากมาตรงกลางสจวตสจวตยกเข้าในมา <laughs> ยัง ทุบทิ้งออกมาได้ครับบอลเกือบทุบสามเหลี่ยมเหมือนกันบอลเปิดเข้ามาจังหวะนี้ครับ พี่ต้องโดเล่นสั้นๆมาภูรเชษฐ์ แล้วข้างในมีพิชาเติมพิชาไปจับบอลยาวเสร็จเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวบาโจจะสวนบาโจ บาโจเอาแล้วไปขวางกันเองตรงนี้ยังไม่เสียบอลสรวิทย์ ไหลออกขวามา บาโจ หยอดลอยๆมาซิโซโก้ยังเคลียร์ได้
Ditch defending that had it all.
ซิโซโก้ เล่นกับทางด้านสรวิทย์ครับ โอตากุนอฟไหลออกขวามาชิตงโด ปุรเชษฐ์ ให้มาคาคณะ คาคณะโอ้แล้วเจอลุมสองไหลออกขวามาปุรเชษฐ์ ปุรเชษฐ์เล่นมาที่คาคณะคำยก คาคณะ
It's in the box if he gets his head up.
บอลย้อนกลับมาตั้งที่ทุจง โดแล้วหยอดมาโรแบ็กได้ควิดตรงนี้โอ้โห
Played into the middle. Offside.
โดนไม่ดีครับจังหวะนี้ครับเลยได้เป็นลูกตั้งเตะจากปากประตู แล้วเหมือนจะไปล้ำหน้าด้วยครับ กิติพันธ์ครับหยอดยาวขึ้นหน้ามา บอลไม่ไปไหน
As soon as they gave it away.
ศรีบุญมีครับฝากบอลตรงกลางเรือสั้น บอลกลับมาตั้งกันใหม่ศรีบุญมี ศรีบุญมีไหลออกซ้ายมาสรวิทย์
Second half
ยกลอยลอยมาตรงนี้มงชงกันมาสีโรดสีโรด <laughs> ไปไม่ได้เหมือนกันแต่ผู้ตัดสินเป่าย้อนให้ได้ฟาวครับ บาโจจะเล่นลูกฟรีคิกตรงนี้หยอดเข้าใน ยกมาเอาแล้วสีโรด <laughs> เกือบชาร์จถึงเหมือนกัน
Steer it in.
โชคดีที่พีรพงษ์ยังออกมาคว้าได้ไวแหละครับ บอลเปลี่ยนแกนมาปุรเชษฐ์ หักเข้าในมากสิเดชกสิเดชย้อนกลับมาตั้งที่ที่ตรงโด ปุรเชษฐ์ย้อนขึ้นกันมาที่ตรงโด เราเล่นชิงมาทันทีตรงนี้ สุดท้ายยังได้อยู่ครับที่ตรงโด ไหลออกขวามา
Wide. Just needed to be better than that, and
ส รึงขาน ให้มาที่เรอสั้นไหลออกซ้ายมาสรวิทย์
uh, he acknowledges that he should have come up with something better there.
สรวิทย์
Yeah, I mean, he, I think he did well to, to spot the run. He just didn't get enough behind it.
ออกซ้ายมาที่ซีโร่ชัดทอง
It happens.
แล้วฝากมาข้างในพลิกพลิกแล้วไหลมาบาโจซัดตามน้ำโอ้โหตรงนี้โอ้ถากเสาไปเฉยเลยครับไม่เข้าครับทางด้าน สุโขทัย
Did give it a fair old crack, and he'll be encouraged to step up again.
โอกาส ทองเลยครับตรง นี้ เล่นกันสวยมากครับฝากมาแล้วพลิกหนีแล้วไหลช่องนี้บาโจได้ซัดตามน้ำแล้วบอลไม่ตรงกรอบครับ อุตากุนอฟ ยกให้ปุรเชษฐ์ บอลกลับมาตั้งกันใหม่ครับกิติพันธ์ ศรีบุญมีให้สรึงขาน ยกขึ้นหน้ามาโอตากุนอฟยังมงเกี่ยวมาได้ ปุรเชษฐ์ ฝากเข้าในพิชา โอตากุนอฟเล่นกันที่ต้องที่ต้องโด พิชาอุทา ฝากออกมาทางด้านกับขวาปุรเชษฐ์ แล้วข้างในมีขอบอลอยู่ปุรเชษฐ์ฝากก่อนมาที่พิชา กสิเดชไหลออกซ้ายมา
Back in.
สรวิทย์ โอ้โหแล้วสุดท้ายจับบอลไม่ดี กันเองครับบอลหลุดออกข้างไปเฉยเลย
Full marks for their attitude and application in trying to win this. It means an awful lot, obviously.
In towards the front here. Good stretch to strikers nowhere.
สจวต แล้วคู่สรวิทย์ไปรอบอลตรงนี้เสร็จทางด้านสุโขทัย เลอซันหยอดเข้าในมาแล้วเก็บเล่นไม่ได้ที่ต้องโดไหลออกขวามาปุระเชษ
Away. They might be four one now, but there's still time for some egg.
ข้างหน้า มีวิ่งทำทางยังให้ไม่ ได้ ที่ต้องโด ย้อนกลับมาตั้งที่โอตากุนอฟ ซิจองโด ยก ไปที่ปุระเชษแล้วพักพักแล้วจะหนีไม่ได้เลยครับสรวุฒิดักไว้ได้
Hoists it forward.
สวย
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
เรอซัน
This game
เล่นกับสีโรจน์ชัด ทอง
will yet yield a winner.
อนุชิต พลิกพลิกแล้วฝากมาตรงนี้แล้วแทงออกทางด้านกับซ้ายครับสีโรจน์
Looking for options.
สีโรจน์ดึงดึงแล้ว
Feet.
บอลตรงกลาง
Decent ball in.
ให้มาที่เรอซัน
To the left.
สราวุธ แล้วข้างในมีแล้วทิศตองโดโอ้ไปจับบอลออกหลังไปเลยครับโอ้ไปเสียดายครับทิศตองโดสุดท้ายเสียเตะมุมครับ
Sides then taking this chance to turn to their benches.
บาโจ หยอดมาตรงนี้เอาแล้วสุดท้าย
Away.
ยังมงเคี้ยวมาได้ ปรเมศเล่นกันได้สจว
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
ต บอลอยู่ที่ซิโซโก โอตากุ นอฟ ให้มาสรวิทย์แทงออกขวามา วิชาอุทา วิชาไหลออกขวามาเล่นกันด้านทิตองโด ทิตองโดเล่นกับทางด้านมาที่กรวิทย์
Two minutes to be added on.
กสิเดช
And the shot!
ปรเมศซัดตรงนี้โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับช่วงทดเวลาครับเอาจนได้ครับเมืองทอง อู้ลงมาเป็น super sub เลยครับปรเมศอันวิไลครับ วิ่งไปสะใจกับแฟนบอลเลยครับโอ้โห
Muangthong United
เหลือจะเชื่อ ครับ
so well practiced in the art of keeping the ball through wonderful passing and movement,
จาก จะเสมอครับ จะได้สามแต้มครับวันนี้
and real appetite to ensure it's reflected in their goal count.
โอ้แล้วยิงช่วงทดเวลาแบบนี้ครับ มาดูว่าพลาดยังไงครับบอลจากตรงกลางสนามครับไหลให้มาแล้วปรเมศพลิกแล้วเจอช่องนี้ครับโอ้โห ตะบันเต็มข้อครับ เดี๋ยวมาดูมุมหลังประตูบ้างครับ ปรเมศแต่งแต่งหนีหาช่องจนเจอครับแล้วปั่นตรงนี้เสียบเสาแรกเข้าไปเลย อู้สวยจริงครับลูกนี้ครับ โหน่าจะจบเลยหรือเปล่าครับ ผู้ตัดสินดูว่าจะให้โอกาสมากน้อยแค่ไหนครับเรอซันหวดยาวไปดูข้างหน้าก่อน ตากุนอฟเคลียร์ได้แล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับเมืองทองทำได้ครับบุกมาเฉือนเอาชนะสุโขทัยไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ถ้าเพื่อนชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก่อนที่จากลากันไปในวันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำในช่วงท้ายคลิปวิดีโอยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับผม
Had a, a draw written
ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย บี เอส พี ดี แปด รองรับทั้งเกม พี ซี เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ไฟว์ และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ อาร์ จี บี จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ